ฉันลงเมื่อเช้า 12 คลิป คนกดไลค์7
โอ้
คน แต่ของแกเผลอแป๊บเดียวเมื่อกี้หมื่นเท่าไหร่ 14,000
14,000
ฉันว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับเต้น TikTok แล้วแหละเอางี้แล้วกัน แกลองถ่ายหน้าแกแบบที่คิดว่าทุเรศที่สุด ถ่ายเลย เดี๋ยวฉันลง หนึ่งสองเอาลง อ่ะ เดี๋ยวฉันลงเลย
เห็นเหนียงชัดมากเลยแกฉัน
เอาดูสิปั๊บอาลง นับ1 ถึง 10
1 2 3 4 5
อย่ารีบสิ
6 7
8
8
9 10
9 10
โอเคดู 5,500
5,500 50เอง แล้ว5,500คนเห็นเหนียงฉันหมดเลยเนี่ยนะ
เดี๋ยว ตาฉัน ฉันจะทำท่าที่ฉันสวยที่สุด นับ1 ถึง 10ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แกเนี่ยขนาดแกนับช้ามากเลยนะ
ทำไมแกเป็นร้อยแล้วเหรอ
ไม่มี มันไม่ได้อยู่ที่ท่า มันไม่ได้อยู่ที่อะไร มันอยู่ที่เบ้าหน้า